ดูดวงตามราศีเกิดประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้เป็นของคนเกิดราศีกรกฎ คนเกิดราศีกรกฎก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบหก สิงหาคม หรือท่านที่มีลัคนาเกิดราศีกรกฎ ไพ่ตัวตนของคุณ ไพ่หนึ่งเหรียญในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎมีแนวความคิดว่าอยากจะหาช่องทางใหม่ๆ หาอาชีพเสริม หรืออยากจะทำธุรกิจอะไรเพิ่มเติม คุณจะมีโอกาสที่จะขยับขยาย จะได้รับความอุปถัมภ์จากคนรอบข้าง หรือลูกค้าเก่าแก่ที่คุณเคยติดต่อประสานงานกันมา แต่สิ่งที่จะต้องเตือนก็คือ อย่าไปใส่ใจกับสิ่งที่คุณกำลังทำ หรือแผนการที่คุณกำลังทำ เพราะว่าคุณอาจจะอยู่ท่ามกลางคนที่เมื่อคุณทำดีเด่นก็จะเป็นภัยหรือคอยขัดแย้งหรือคอยวิพากษ์วิจารณ์ มันจะทำให้คุณรู้สึกท้อถอยได้ค่ะ จงสู้ต่อไปนะคะ เพราะความสำเร็จรออยู่ข้างหน้าค่ะ การงานของคนเกิดราศีกรกฎคือไพ่แปดไม้เท้า มีเกณฑ์โยกย้ายขยับขยายเปลี่ยนแปลงงาน จะมีโอกาสได้งานที่ถูกใจหรืองานที่มีความก้าวหน้ามากขึ้น บางคนมีเกณฑ์เดินทางติดต่อประสานงานทั้งต่างจังหวัดหรือต่างแดน ใครที่ทำธุรกิจในช่วงนี้ที่ผ่านมาอาจจะยอดขายยังไม่ค่อยตรงตามเป้าหมาย แต่ก็มีเข้ามาได้เรื่อยๆ แต่ในช่วงนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของการประชาสัมพันธ์ การใช้สื่อสารออนไลน์เพิ่มมากขึ้น และจะมีโอกาสได้ลูกค้าเพิ่มขึ้นค่ะ ใครที่สมัครงานไว้อาจจะเป็นงานที่ตัวเองสมัครตำแหน่งหนึ่ง แต่เขาอาจจะให้คุณลองทำอีกตำแหน่งหนึ่ง ถามว่าทำได้ไหม มีโอกาสที่จะทำได้นะคะ แล้วมีโอกาสที่จะเข้าไปร่วมงานนั้นด้วยค่ะ สำหรับใครที่ยังทำงานอยู่ที่องค์กรเดิมในช่วงนี้ปัญหามันอาจจะมาจากเรื่องของการติดต่อการทำงานร่วมทีมงานนะคะ อาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาทำให้รู้สึกว่างานเนี้ยมันสะดุดติดขัด แต่คุณก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ค่ะและใครที่ได้งานโครงการใหม่ๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงนี้ อย่าไปคิดว่าตัวเองทำไม่ได้นะคะ เพราะว่าไพ่ของคุณแปดไม้เท้าเนี่ยคุณจะใช้ประสบการณ์ คุณจะใช้ความรู้ความสามารถของคุณและเรียนรู้เพิ่มเติมนำมา ปรับเปลี่ยนนำมาประยุกต์ใช้แล้วก็จะทำให้งานของคุณก้าวหน้าค่ะ หน้าที่การงานของชาวราศีกรกฎก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี งานนั้นมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จเจ้านายอย่างอุปถัมภ์แต่มันจะมีปัญหาเรื่องของบริวารมากกว่าค่ะ ที่ทำความยุ่งยากใจหรือบางทีบริวารขัดแย้งกันเอง แล้วคุณก็ทำให้รู้สึกว่างานมันเดินช้า แต่โดยภาพรวมก็ยังถือว่าดีค่ะ เรื่องการเงินค่ะ ไพ่ราชินีถือไม้เท้า ว่าจริงๆคุณมีเงินสะสมอยู่ คุณมีเงินกองทุน หรือคุณมีคนอุปถัมภ์นะคะ แต่ว่าในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎอาจจะมีเกณฑ์อยากจะขยับขยายปรับเปลี่ยนในเรื่องของ ธุรกิจของตัวเอง คุณจะเสียค่าใช้จ่ายในการหาสถานที่ทำงานหรือหาสถานที่ประกอบธุรกิจใหม่เรื่องของการปรับเปลี่ยนอุปกรณ์เครื่องใช้สำนักงานรายจ่ายจะไปอยู่ตรงนั้นนะคะ ของการเดินทางยกย้ายถิ่นฐานที่อยู่อาศัย การปรับเปลี่ยนซื้อบ้านใหม่ คงจะต้องควบคุมการใช้จ่ายให้ดีๆ ถึงแม้ว่าการเงินของคุณจะมีเข้ามาดีนะคะ เพราะว่าการเงินคุณเข้ามาจากหน้าที่การงานคุณเข้ามาจากเงินประจำหรือรายได้เสริม หรือการลงทุนอะไรไว้ก่อนหน้านี้ก็เกิดผลค่ะ แต่ว่าเรื่องค่าใช้จ่ายยังรออยู่เหมือนกัน แล้วก็มีเรื่องของการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยอีก เรื่องของการยกย้ายอีก อันนี้ก็ทำให้คุณต้องคิดหนักเหมือนกัน เพราะว่ามันจะมีจุกจิกจู้จี้อยู่ตลอดเวลานะคะ เงินก็ยังเก็บไม่ได้ แต่ว่าไม่ได้เดือดร้อนอะไร และใครที่ทำธุรกิจนะคะ อยากจะลงทุนอะไรโดยที่จะไปกู้หนี้ยืมสิน ถ้าถามว่าขอเครดิตได้ไหม ขอได้ค่ะ แต่ไพ่ราชินีถือไม้เท้านี่คุณอาจจะมีงานอื่นๆมากมายเยอะเกินไป ระวังเรื่องการลงทุนใหม่ๆ โดยการไปกู้หนี้ยืมสินมาใหม่ๆเนี่ย มันจะทำให้คุณรู้สึกว่า เอ่อเรื่องค่าใช้จ่ายมันเยอะเกินไป เขาบอกว่าชะลอไปก่อนก็ได้ หรือศึกษาเรื่องของธุรกิจใหม่ๆที่คุณอยากจะเอามาต่อยอดทางธุรกิจของคุณไปก่อนนะคะ เพราะช่วงนี้การใช้จ่ายของคุณยังอยู่ตรงหน้าที่การงานของคุณอยู่ ยังอยู่ตรงเรื่องที่จะต้องปรับเปลี่ยนสถานที่ทำงาน เรื่องของบริวารอีกนะคะ สำหรับเรื่องโชคลาภของคุณนะคะ ตัวเลขของคุณคือเลขห้ากับเลขเก้าค่ะ ความรักคนโสดไพ่หกดาบ คนโสดจะเจอคนที่เข้ามาในลักษณะของผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็เข้ามาช่วยเหลือในด้านของการเอื้อเฟื้อการช่วยเหลือการเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ แต่จะเป็นลักษณะแบบไม่ได้หวือหวาค่ะ อาจจะออกมาในแนวคนให้กำลังใจซึ่งกันและกัน แต่ว่า จะมีปัญหาในด้านของอารมณ์ ในด้านของเวลาไม่ตรงกัน แล้วก็ที่สำคัญคุณอาจจะเป็นคนที่ขี้น้อยใจ ก็เป็นเรื่องของอาจจะเข้าใจผิดกันในช่วงหนึ่งค่ะ ในเรื่องของเอ่อมีคนเข้ามาทำให้คุณกับคนรักมีปัญหา แต่ในท้ายที่สุดเนี่ยคุณก็จะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคปัญหานั้นไปได้ค่ะ โอกาสที่จะพัฒนาเป็นคนที่รู้ใจและก็สร้างครอบครัวก็มีค่อนข้างสูงนะคะ ความรักของคนมีคู่ไพ่เก้าถ้วย คู่ครอง คนรัก ช่วยเหลือหน้าที่การงานดี แต่ด้วยนิสัยของแต่ละคนหรือความเป็นโลกส่วนตัวสูงของคุณ หรือประกอบกับคนรักก็มีงานมากนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการใช้วาจาหรือการดูแลเอาใจใส่กันให้มากขึ้นค่ะ อาจจะมีความห่างเหินกันในด้านของหน้าที่การงาน แล้วก็ระวังเรื่องของเรื่องเล็กๆน้อยๆก็เอามาทะเลาะเบาะแว้งกันได้ แต่ภาพรวมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่ไพ่เก้าถ้วยอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเยอะเกินไป ก็อาจจะขัดแย้งกันเล็กๆน้อยๆแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากค่ะ สุขภาพร่างกายไพ่ห้าไม้เท้าเกิดจากความเครียดสะสม เพราะคุณมีภารกิจหน้าที่การงานเยอะขึ้น หรือเกณฑ์การเดินทางไกลในด้านของติดต่อประสานงานมากขึ้น ตัวคุณเองจะคล้ายๆกับเป็นคนที่ รองรับอารมณ์ของคนอื่น หรือมีหน้าที่ให้คำปรึกษาคุณก็เลยไปเครียดตรงนั้นด้วยค่ะ เขาก็เลยบอกว่าให้พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ระวังเรื่องของอาหารการกิน สุขภาพร่างกายของคุณไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วย แต่อาจจะเกิดจากความเครียดนะคะ เครียดสะสมแล้วก็พักผ่อนน้อย แล้วก็อาหารการกินขาดการออกกำลังกาย อาจจะมีน้ำหนักตัวเพิ่มได้ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะ ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามแม่หมอก้อยมาลินีด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ